สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ขู่สู่คนสู่หม่องสู่บอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามเช้าๆ บุกนาเขยหล้ามื้อนี้บ่ได้ลงมาเกี่ยวได้พี่น้อง ลงมาถ่ายคลิป <laughs> ไอ้แก้มลงมายังแต่เช้าแท้ เออ กระติกมาส่ง <coughs> ป้าเอื้อย ไม่ได้ลงมาเกี่ยวนะ ลงมาถ่ายคลิป เอาอันน่ะพี่น้อง สิมัดเขามื้อนี้ มันแดดออกมาแล้วก็สิมัดขึ้น ย่านฝนมาเนาะ <coughs> ย่านฝนตก ต้องรีบมัด เพื่อนสารเลวมึงยังไม่มาอีกเหรอป้าเอื้อย
มันบอกว่ามันจะมา
เออ หากมันบอกว่ามันสิมาบ่
มันปาร์ตี้กับเขาหรือเปล่าเมื่อคืน
บอก ไอ้เจ้านนท์โทรไปก็บอกไม่รับสาย
ถามแม่มันบอก แม่มันบอกว่าอยู่ในเฮือนบ้านหลังสีเขียวค่ะ สีเขียว มันบ่ได้อยู่บ้านหลังสีเขียว
ฮะ แน่นอนนะ
<coughs> มีน้ำบ่ละบ่าว
มีครับผม
น้ำมีเงิงหลายเนาะ เราลงมาอัดไว้เลย
ครับ
แห่งกะหลายกว่านาเฮาอีก
ลงมาได้ มันมีแอ่งตรงนี้แหละเนี่ย นี่ที่มันต่ำแล้วมันลงไปนู่น
เออ มันเป็นหนอง
ครับ
เดี๋ยวจะลงมาเกี่ยวข้าว
บ่เนาะ ข่อยลงมาถ่ายคลิป ให้ข่อยมัดซะก่อนป้าเอื้อย เอาความชัวร์ดีกว่า ดีกว่าความเปียก
ไม่ต้องกลัว ข้าวมีน้ำหนักไม่มีปัญหา
<laughs> มันมีแต่ข้าวมีน้ำหนักที่มันสิบ่มีข้าวหมา
มันแช่น้ำก่อนนะ สิบ่ได้แช่น้ำ
<laughs> นี่มันแดดออกมาแห้งๆ แล้วก็สิมัดวะ
มันสิมัดมื้อนี้เลยบ่
ตอนเช้าเรามาออเดิร์ฟนาน้อยๆ รอเขาก่อน มันจะได้ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
บรรยากาศยามเช้า โอ้ย ตะเว็นกำลังขึ้น กำลังงามงามหลาย ตะเว็นตกก็งาม ตะเว็นขึ้นก็งาม แล้วผัวเฒ่าก็ดำ
เขานาอยู่เด้ บ่แม่นว่าเขาบ่นาใด
ครับ สวยอยู่
เออ
ได้เหมือนนานี่ทุกนานะ เวิร์กเลยเนี่ย
อัน
ขาวน่ะไม่เสียคุณอา
คันได้อัน 10 คนนี่แล้วเนาะป้าเอื้อย
คุณอาเทนว่าอันบ้านนาบอน่ะสาม
นี่
อันบ้านไอ้พอซีอีกกะสอง
กะห้า
บ้านน้อยปังอีกกะสอง
กะเจ็ด เจ็ด น้องชิโน่อีก
น้องชิโน่อีก จักสิได้สองหรือได้สามหรือได้หนึ่ง ยังบ่เห็นโผล่หัวมาอยู่ เอา
โอ้ย ยังอีกนานเพิ่ง6 โมง <laughs> ยังอีกนาน
ตายดับตายวาย จักลายอีหยังดอกอันนั้นนะพี่น้องเอ้ยพูดนะเนาะลายปูลายปลาลายเฮ็ด
เอาว่าไล่เฮ็ดแน่ๆเลย
ไปหาเฮ็ดคอนไปหาไปมึงนะ
โอ้ยไปหาอะไรอยากมัดเขาคนบ่อยากมัดเขาก็ลงเกี่ยวเขาเลยเนาะ
เอาหนามไปอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเอาน้ำแข็งไปใส่น้ำก่อนติ๊กไปใส่น้ำก่อน
นำจะอยู่ลงมาอยู่แสบัดนี้
กบข้ามสิ
พูด
หิวมานะกูสิหิวมาบ่
มีน้ำพี่น้อง ปลาบ่บืนบ่เนาะ
นี่ไม่หลักลานะ
เราป่านไว้แล้วล่ะบ่าว10 ปลาย ได้ไปหน้าไอ้กอนอยู่ดอก <coughs> คัน10 ปลายนี่ได้ไปหน้าไอ้กอนอยู่ดอก
ก็แล้วไหมล่ะ
จักแหละเขามันผัดนาเนาะล่ะบ่าว
ครับ
มันบ่ได้บางคือหน้าไอ้กอนตอนเฮาเกี่ยวตอนนั้นเนาะ เขามันผัดนา ลงไปหันก็ให้ใหญ่3
คือแต่นาใหญ่นั่นแหละ
มันลงไปทางหัวอีกก็ยังใหญ่อีกอยู่1 2 3 4ให้น้อยทั้งเทิงนี่ก็4เป็น7ให้ใหญ่ เป็น10 10 ปลาย ก็มันแล้วกันรอบแรงก็ลงหน้าไอ้กอน
แต่ไม่มีคน
จ้างพร้อมกันแนวนี้แหละ
อันนี้กับคนเกี่ยวเยอะไม่ใช่เหรอ
ฮะ
แต่กันหมดบ่าวดงบาดาได้ก็จ้างใช่ไหม
เบาดาวกะจ้างมื้อนี้เบาดาวกะจ้าง อันพ่อใหญ่บ้านกะจ้าง มื้อนี้นะ
ต้องหลายเจ้า
แม่พ่อใหญ่บ้านน่ะเห็นอยากได้15 คน
นั่น ไปบ้านเอาเยอะอีก
พ่อใหญ่บ้านเอาหลาย ซุมเจ้าอีกคันซุมเจ้าได้10นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะมื้อนี้นะ
ไม่เป็นไรแล้วก็ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันแดดมันออกแล้วนี่
แดดมันออกอยู่ละบ่าวมื้อนี้มื้ออื่น
2 วันบ่ วันนี้สองเนาะวันนี้ที่ไหนที่สองบ่
ของ ที่หนึ่งมื้อนี้
ฮะหวยออกวันนี้บ่
หวยออกได้มื้อนี้ละบ่าว
เนี่ย
ฝันดีบ่
ได้เลขอะไร
บ่ได้ฝันหยังเลย
บ่
เฮ้อ
พัดได้เห็นคนเก่าๆมันจะออกเลขเดิมหรือเปล่าไม่รู้
บ่ได้ฝันหยังเลยนอนหลับปันตายอุดสุอุด
มันเห็นคนแก่ๆคนเก่าๆสามจะออกเลขเดิมเปล่างวดแล้วมันออกอะไร
จักละเด้อและล้วนเมื่อกี้จะมันออกหยัง
เกี่ยวตอนเช้าข้าวมันยัง กินน้ำค้างอยู่แล้วมันเกี่ยวง่ายมันยังไม่ค่อยกรอบมันไม่ค่อยนั่นมันยังสดอยู่มันก็เกี่ยวง่ายอยู่
บัดสวยมาเด้สะบัดนี้
ครับมันก็กรอบมันก็แห้งมันก็ ดีไม่ดีก็มาทางรากแล้วถ้ามันกรอบแรง ตอนเช้ามันยัง
<laughs> พูนอันทางอันนะพูนมันสิมาทางหาก ทางหวยนะ
แล้วนั่นอะไรนาใหญ่นั่นน่ะ บอก ตอนนั้นมันนั่นกว่าป่ะ
ปวกกินได้ละเบา หน้าละบ่าวนี่จะน้อยก็ได้หน้าลุงตุ้ยนี่จะน้อยก็ได้เกี่ยวอีกแล้วนี่นะ ลูกมันออกจนสีชุกเลย หน้าลุงตุ้ยนี่ ลูกเขาออกมันจนสีชุกเลย จะน้อยก็ได้เกี่ยวอีก ล่าสุดพี่น้อง สาวจ่อยหายไปเลย หายเขากีบเมฆ
แล้วก็โทรหาเพียงก็โทรไปแล้วก็บอกเดี๋ยวมาไม่ใช่ป่ะ
ฮะ หางนางบอกว่านางสิมาอยู่บ่ปะเอื้อย ปกตินางบ่สวยนะ
ว่าเมื่อคืนนี้ก็บอกว่าอะไรนะเจียวก็บอกว่าไปอยู่บ้านหลังสีเขียวแต่ไม่รู้สีเขียวไหน
อืม
เขียวไหน <laughs> ต้องถามแต่เอ้ยดูเขียวไหน
ปะเอื้อยมันอยู่บ้านหลังสีเขียวตัวใด
มันบ่มีดอกแถวนี้บ้านหลังสีเขียวนะมีหลังเดียวนี่แหละบ้านหลังสีเขียวน่ะ
เออ
หลังอื่นก็เป็นสีส้มสีฟ้า
นางตัวแม่นางบ่
จักแล้วแม่นาง นางบ่ได้ไปหาแม่นางสำนะ
เออ
แม่นางก็บอกตอนนั้นนางกันเลย เอามาถ่ายกูดิ
ผมถ่ายทู
จับท้องคาง ด่ามัน
มีแต่อยากด่า ปะเอื้อยกะพี่น้องเอ้ย ลงเกี่ยวไวๆอย่าเซ่อซ่า
น่ะ
จะน้อยผัดขืนกินข้าวอีกเลย
โอ้ยจะติดแน่สีขาว น่าลงเกี่ยวลงมาหรือเปล่า
แดด ฮะ
ลงเกี่ยว
มีแต่น้ำตรงนี้นิดหน่อยนะตรงนี้ ตรงนี้มีที่วางคนตะวางบนคะนาบ่
เกี่ยวเข่าย้ำเศร้าครับพี่น้องครับสันเสียบุญกับท่านบริไฟ
ตรงนี้มันเป็นโคกอยู่ตรงนี้มัน ตรงผักแยงข้างบนนี่มันแห้งอยู่นี่ น้ำอยู่ตรงนั้นนิดเดียว
โอ้ยก่อบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย
หัวนั้นใช้ได้เงี้ยก็ แรมเลย
ใส่อีกปีสิมาน่ะอย่าป้า
ใส่ได้เนาะมังกรนะซ้ำสิเอาเขา
เออให้สติงเอาลงไปใส่หน้าไอ้ก่อนน่ะ
ขาวเนี่ยนะ
เออ
เวิร์กเลยนะแต่นาน้องมังกร
เนาะเปื่อย
โอ้ยขะแยงผักขะแยงเกินมีแต่ผักขะแยง
เกี่ยวกับแยงเอาด้วยมาข้าวมันจะได้หอมๆเดี๋ยวข้าวไม่หอมนะ
เออ มื้อนี้แดดแต่เช้าได้มื้อนี้
ครับ
เมื่อวานนี่จนสวย
มาเกี่ยวเข่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
น้องดำสาวเอื้อจะมาไหมวันนี้
โอ้ยมันว่ามันสิบ่มามันว่ามันเมื่อยมันสิตาย
เอา ขอไลน์แล้วบอก
เอ้ยมันสิตายแฮงเมื่อวานนี้
โดนสาวแคททำบาป
เออเธออันของเธอไปเกี่ยวอันหน้าลูกพี่เธอเธอก็ไปครึ่งมื้อ มาเมื่อวานนี่บ่ให้หัวเธอเมื่อติ น้องดำพี่น้องมันจากเมื่อครึ่งมื้อบ่ให้มันเมื่อเมื่อวาน
นี่
น่าจะว่ามันอยากตายยังเมื่อวานนี้
น้องดำบอกว่าอยากตายเมื่อวาน บอกไม่รอดไม่รอดแล้วจะขึ้นอย่างเดียว ผักแยงก็สวยดี
เดี๋ยวตัวลงเกี่ยวเขาเพิ่นได้นำมันเนาะ
เออเจ๊ต่วนลงเกี่ยวขาวแล้วมื้อนี้ แสงแดดออกมางามอะเลย
เกี่ยวรอเขาก่อนนะน้อยๆ sample ก่อน ออเดิร์ฟก่อน
เดี๋ยวคนงานมาค่อยลงให้ใหญ่
ครับ
บ่ดาวก็จ้างมื้อนี้ได้คนบ่เนาะ
ไม่รู้
บ้านป่านะจะใช้สองคนนี่มันคือ
เห็นเจนอนว่า
อามินี่บอก
เห็นเจนอนว่าไม่มีคน
อามินี่ก็น้องโตโน่บ่บ้านป่านะฮะ
โตโน่กับบาดาก็มานี่เหรอ มาเราแล้วก็ใครอีกตาสีบอก
ชอซีกับเพื่อน
ครับ
แล้วก็ ลูกเมตา
บ้านนะ
เมตากับสาม
ลูก หมดแล้วก็น้องของใครเนี่ยของน้องดำ นั่นเองหมด